หวัดดีแม่เฮียง
เดี๋ยวจะพ่อไหว
เป็นจังได๋ โชคหมานบ่ หลังหวยออกมาแล้ว
โชคหมานโชคหมานก็โชคหมานอยู่หังบ่ได้หลาย
โอ้ยอยู่ทางนี้มิดซีรี
เอ้า เลขกันนั่นเด้เลขงุ่มเด้
วัด เลขหนุ่ม
เลขงุ่มกับเลขถุงเงินนั่นว่ามีหยังเข้าห้องกันไหม
เอาเลขหนุ่มกับเลขศูนย์กับเลขของ902 209มันก็บ่ถือกันเนาะ
เอ้า เนี่ยก็เขียนไว้ก็ว่าเออมีก็เป็นน้ำสีแล้วเนาะเข้าสองเทื่อเนี่ยก็ซื้อ
เออ
5อัน055 044 0440 44 33 55ก็ซื้อไว้
เอา ไปตีจังไดคือไปตีเป็น
จักปากกับปากบอกไปจังซั่น
เออ
ปากมันเป็นอย่างมัน
ก็ว่าอันอุ้มผู้หญิงโยนลงหน้าบ้านสองเที่ย
เออ
โยนทีหนึ่ง
ก็สองเทื่อ
โยนทีหนึ่งก็ขึ้นมาก็มาโยนลงอีกก็ตีเป็น20น่ะเนาะ
สองเทื่อ บ่20แล้วมีหยังก็4แล้วเนาะน้ำ4แล้วแหม
เด้
ก็ตีใส่กับถุงเงินที่ว่าถุงเงินว่าอันมีหยังเข้าห้องสองเทื่อนั่นแหมสิว่าเพิ่น
เออ
บ่ศูนย์เพิ่นว่าอัน ให้เอาหัวเข่าเพิ่นดันออกนะ
เออ
ดันออกบัดนี้เฮียงก็ได้ว่าเอ้า ก็ได้มา ตีใส่กันที่ว่านุ่มว่ามีสองเข้าห้องสองเทื่อนั่นเด้
เออ
มันก็เป็น44เฮียงวางสีนุ่มกับศูนย์เฮียงก็เลยว่าเอ้า ซื้อก็น่า0440แล้วก็044 544
อ๋อ
เฮียงก็ ซื้อ
โอ้
ลัดไปลัดมาไว้ก็เขียนไปเขียนมาไว้
แม่ อ๋อแม่เฮียงตีเอาผู้หญิงเป็นสี่ติ
เอ้าก็มันยังเป็นสี่เนาะ
ก็ผู้หญิงก็เป็นสี่อยู่แต่ว่ามันเข้าสองเที่ย
มันก็เข้าสองเทื่อเพิ่นก็บวกกันเด้
เออ
ก็สองเทื่อก็สองมันก็สองก็สองเทื่อมันก็มีทั้งสอง
เออ
เลยตีจะได้บ่ฮู้คือกันก็เขียนไปแบบเขียนก็มันก็ถือจริงมัน
โอ้ อันฝันว่าถือตำรวจจับนี่มันได้ตั้งแต่เลขอันผู้หญิงเข้าห้องสองเที่ยพี่ติ
เออ เออแต่มีเข้าห้องมันเขาก็ฝันว่าอั่นไปเก็บเห็ดเก็บเห็ดนั่นว่ามันนี่เขาก็ว่าตำรวจนั่นว่ามื้อคืนสุดท้ายน่ะ
บัด เออ
ที่ว่ามีเฮียงออกคลิปไปนั่นว่า เขาเจ้าตำรวจน่ะให้เฮียงกินก้อยเนื้อ
เออ
ก้อยเนื้อที่มันจะเป็นตอนตอนเฮียงบ่กินน่ะ
เออ
เฮียงก็ว่าเฮียงกินเฮียงสิบ่ได้เฮียงบอกแล้วว่าคันได้กินสิบ่ได้
เออ
เขาก็บังคับให้เฮียงกินเฮียงก็บ่กินดอกมันกินบ่ได้มัน บ่กล้ากินมันใหญ่โพดอันมันจะตอนใหญ่ๆว่าซั่น
อ๋อ
ตอนโคโลเคลอยู่นั่น
เออ
เขาก็บังคับให้เฮียงกินเฮียงก็ว่าบ่กินดอกเฮียงระวังสิบ่กินดอกเฮียงว่า
อืม
บัดนี้คันกินเฮียงก็บ่ได้
เออ
มันก็แกงเฮ็ดนั่นสองสามตอนบัดนี้
เออ
มันจะน้ำจงเลงนั่นเด้
อ๋อแกงเห็ดสองสามตอนไม่เฮี้ยงก็ได้สองสามตอนอีกสองสามอีกบ่
เขาแกงเฮ็ดไม่เฮียงกิน เอออันก็สองสามตอนน่ะไม่เฮ็ดแหม่มันจะน้ำจงเลงแหม่
อ๋อ
ก็บ่ได้ซื้อตัวนี้แต่ว่าก็เขียนไว้ด้วยบ่ได้เอาตัวนี้ได้แต่44
โอ้อัน23นี่บ่ได้เอา
044 นั่นได้ กับสองตัวแต่ว่า 23บ่ได้กินบ่ได้เอา
อืม อืม
ก็ว่าเฮ็ด2-3ตอนก็บอกอยู่เฮ็ด2-3ตอนว่าไม่ดังจุดเล็ก
เออก็เว้าอยู่แล้วแต่ว่าใครจะไปคิดเรื่องนั้นเนาะ
เออ เฮียงก็บ่ได้เอาตัวนี้ก็บ่ได้เอาคือกัน
เออ โอ
มันก็มาเอาแต่ว่า44นี่แหล้ว
้ คนที่มีโชคนี่เฮ็ดจังไดก็มีโชคมาตีเอาผู้หญิงผู้หญิงก็น้ำซีอยู่แต่ว่าหั้นเข้าสองเที่ยก็เลยตีเอา44
ว่าหนุ่มมันเคยศูนย์ก็เลย มันก็ฝันกันเกี่ยวพ่อใหญ่ไหวอันเด้
เออ
เฮียงฝันว่าแบบซื้อเท่าเฮานั่นแหม
เออ
แบบเท่าเฮาชุดนั้นมันสิมา544บ่เฮียงก็วางซี่เฮียงก็เลยซื้อ544
อ๋อ
244 044ไว้นั่น
เออ
ช่วงที่ว่าไปเท่าเฮานั่น
เออ
นี่ล่ะมันแบบคือกันนี่นะก็เลยว่า มันสิเป็นออก44บ่เฮียงก็เลยวางซี่
อืม
วันนี้หนุ่มก็ฝันว่า บ่แม่นฝันดอกก็ว่าหนุ่มว่ามียิงเขาห้องพอไว้ให้อุ้มออกมาน่ะ
เออ
หนุ่มศูนย์เนี่ยก็เลยมาศูนย์ใส่ก่อนเนี่ยก็วางสิกะซั่นบ่ได้ดอกคันหนุ่มบ่บอกว่าศูนย์น่ะ
โอ้ก็โยนลงข้างล่างก็ว่ามัน002มันอยู่ล่างแล้วเนาะ02 06 09นี่
ทั้งล่างเนี่ยก็ซื้อคือกันซื้อล่างซื้อบน
เจ้ ว่าโยนลง
ซื้อล่างซื้อบนคือกัน
โยนลงข้างล่างเนาะผู้หญิงโยนลงแล้วก็ขึ้นมาอีกเขามาอีกอุ้มโยนลงมาอีกสองเที่ยว่าซั่นว่า
แม่น แม่น
โอ
สองเทื่อมันก็ส้องมันก็42 24 44
โอ้พ่อเพิ่นว่าอันหนุ่มมันอุ้มผู้หญิงลงห้องอันนี้พ่อเพิ่นว่าแหละเนาะ
เออ
โอ้ก็บ่ได้ตีเป็น44แล้วก็ตีเป็น02แล้วเนาะเพราะเลขห้องเด้
เดี๋ยวเพิ่นบอกจังซั่นเนาะผมก็มาว่าบ่ศูนย์บัดนี้ เราทุกคนศูนย์นั้นสิมาหลายถึง
อืม เออ
เขียนเอาตัวละ บ่หลายเนาะ
โอ้แสดงว่าเลขไอ้หนุ่มนี่เข้าสามตัวตัวนี่
พอได้ใช้ แล้วเลขอันนุ่มเด้ออันที่ว่าอัน
ศูนย์
เพิ่นว่ามีเฮียง เขาบอกมีเฮียงว่าเพิ่นมาฟ้องมีเฮียงว่า
อืม
มีเฮียงเข้าห้องพ่อว่าซั่นผมโยนลงข้างล่างเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ผมอุ้มโยนลงข้างล่างมีเฮียงว่าซั่นเพิ่นมาฟ้องมีเฮียงจังซี่
เออ
เพิ่นน่ะมีเฮียงมีเฮียงเพิ่นน่ะมีเฮียงเข้าห้องพ่อว่าซั่นผมสูนหลายผมก็อุ้มลงโยนลงข้างล่างเพิ่นว่า
เออ
เฮียงก็เลยมาคิดว่า อันนั้น นุ่มพันจังซั่นมันสิมา44 244บ่เพิ่นว่าจังซี่
อ๋อ ไอ้หนุ่มนี่บ่เคย
ก็เลยซื้อกินได้
ได้บอกเลขเนาะบัดบอกงวดนี้เข้าสามตัวเลยเอาไว้ อายุไอ้หนุ่ม23ปี
อ้ายดีเนาะ
เออข้อยก็ลืมคิดพ้อ
เจ้าก็บ่คิดฮอดลูก
เออ โอ้
เออ อายุออกพอดีเนาะพ่อใหญ่
เออออกอายุพอดีมาออกกันฮอดสามตัวบนสองตัวล่างตัวนี้แหม
เออ
โอ้ยบัดออกแล้วค่อยมาคิดพ้อว่า
อายุ
ลูกชายอายุ 23 ปี
คิดพ่อเห็นบ่ เออคิดว่าพ่อเม็ดว่าอยู่เนาะ
เออ
คุณศูนย์คุณศูนย์คุณว่า
เออเพราะว่าหนุ่มศูนย์หนุ่มศูนย์เลยแหมศูนย์ศูนย์อุ้มผู้หญิงนั่นโยนลงห้อง
เออเพิ่นมาฟ้องมีเฮียงว่า
หน้าห้องสองเทื่อว่าซั่นว่า โอ
เพิ่นเข้าห้องส้องเทื่อเพิ่นว่า
ยเข้าฮอดสามตัวสองตัวแต่ว่าเฮาบ่คิดพ้อตรงนั้น โอ้มาออกเลข
มันบ่เคยเว้าเคยปากเด้
อืมไอ้หนุ่มมันบ่ค่อยปากเด้มันเป็นคนบ่ค่อยเว้า
ทำได้ทำนึงสิบ่เว้าให้เฮา แล้วบ่
อืม
นุ่มบ่ปากบ่เว้าเด้
เออ
อยู่ได้ก็มีหยังก็บ่ได้คุยกันพอส่ำใดเด้
อืม
บ่ได้เว้ากันเลยเด้น้องสิกินข้าวกินน้ำน้องสิไปไสจังซี่มีหยังบอกกันไปเด้
โอ้ เออ
สิทำได้ส่ำนึงสิบ่เว้าเด้ คันมีหยังสิเว้าอยู่ก็มีหยังเว้าอันอยู่ก็มีเรื่องมีราวจังซี่
อืม
มีธุระธุรังสิเว้ากันอยู่ ไอ้แบบสิเว้าเล่นเว้าหัวบ่มีดอก
โอ้บ่คิดพ้อว่าลูกชายอายุ23ปีตายตอนอายุ23ปีครับพี่ครับผม
ออกอยู่เพิ่นซ้ำเนาะ 32
แล้วก็มาห้อง มาเห็นผู้หญิงอยู่ในห้องก็เลยอุ้มถุงเงินวางไว้เตียง แล้วก็ไปอุ้มผู้หญิงนั่นออกไปข้างนอกโยนออกไปหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็ย่างเข้ามาอีกว่าซั่น
บ่เคยหายบ่เคยสูนจักเทื่อเด้น่ะ
ย่างมาอีกหนุ่มก็เลยอุ้มมาที่สองนี่อุ้มโยนออกลงข้างล่างโยนข้างล่างเลยว่าซั่นบ่ขึ้นมาอีกซั่น ผู้หญิงนี่เป็น 44หนุ่มก็0อยู่แล้วก็เลยเป็น
อืม
440044นะครับพี่ครับผมโอ้บ่คิดพ้อว่าลูกชายเจ้าของอายุ23ปี โอ
ออกข้างล่างทั้งบน
้ ออกข้างล่างข้างบนเลยโอ้
เออ
บ่ โอ้ยโอ้โอ้มันเป็นจังซี่อืม
ตายตายจุกว่ามันก็ยังไหว
อืม เออ
จุกว่ามันอยู่ใต้บอกขึ้นเราก็บ่เอา
ลูก ลูกมาให้เลขแท้ๆก็ยังเงิน ลืมอยู่บ่คิดพ้ออยู่
นี่มันคิดพอตัวนี้
โอ้ย
อุ้ยเนาะ
อืม
บ่ว่าอายุก็บ่ว่าเนาะ
เออ
เจ้าก็บ่ว่าอายุหนุ่มบ่ก็บ่ว่า
โอ้ยก็บ่คิดพ้อแหล้วเนาะ
ตัวนึงก็ถามดีโพด
เออ บัดอันใดมันนั่นบ่นั่นน่ะถามดีดีเด้บัดตัวเลขตัว
อืมมันก็นั่นถามดีคัก
บัดเลขที่ออกก็บ่ถามบ่คิดพ้อจักหน่อยเลย
ก็สิได้แท้ๆบ่เอาซ้ำบ่ถามบ่หยัง
เอ อ ยังบ่พากันกลับติเดี๋ยวนี้อยู่ไส
ยังอยู่หั่นอยู่
ยังอยู่อยู่
อืม
เอ้าอยู่ไสล่ะพากันอยู่ไสล่ะเพิ่นพอไว้บ่นั่งคับล่ะบ่
ตอนเดียวก็อยู่นำพ่อนั่นซะแต่สิพ่อบ่เคยงานอยู่นำพ่อไปตัว
เออ
ก็ไม่เฮียงไม่เฮียงไม่ได้สนใจเด้มีเฮียงแต่งานเด้
เออ เอาอยู่กับพ่อไหวพ่อไหวก็บ่รู้จักคือเก่าหั่นแหล้วพากันอยู่หม้องใดนั่งอยู่หม้องใดนอนอยู่หม้องใดก็บ่รู้
เดี๋ยวหั่นละแถวนั้นละยังบ่เห็น
ได้กินข้าวไว้บัดนี้ก็บ่รู้เด้ไอ้หนุ่ม
ว่าเฮียงเฮ็ดงานเฮียงบ่ได้อันนั้น
เออ
นี่ก็นั่งเฮ็ดงานอยู่
อยู่นี่อยู่บ่
อยู่บ้านนั่นละ
อืม เดี๋ยวบ่ได้พากันกินข้าวเด้นี่ บ่แม่น
เออไปหาข้าวให้ลูกเออพ่อใหญ่นี่
โอ้ยก็บ่รู้จักว่าอยู่นี่เนาะ อันบ่เพิ่นไปบ้านนั่น ถุงไอ้กุมารไข่น้อยบ่
จักคนเด้ ท่านเห็นหน้าอยู่ สาธุ
ปกติคือบ่อยู่สวยปานนี้เพิ่นคือยังพากันกลับแท้ เอาน้ำแดงขึ้นให้สองขวดกับอัน น้ำเอ็มร้อยให้ขวดหนึ่งพอกันบ่ล่ะ บ่พากันไปกินข้าวบ้านไอ้ไข่ละติ
ไปกินข้าวบ้านแม่น้อยบ่
ติสงสัยไปกินข้าวพุ่นละบ้ามันสวยแล้วเนาะบ่ได้กินข้าว
จักเด้บ่ทันเห็นได้พระเนี่ยไปกินข้าวบ้านแม่น้อย
โอ้ยบัดได้แท้มันอายุของไอ้หนุ่ม
เออเนาะ
เออ
ออกทั้งล่างทั้งบนโอ้ยสงสารมีเฮียงก็ยังลืมไปตัวอายุเพิ่นน่ะ
เออ มาบอกตั้งสามตัว
ผมก็ว่าอายุผมนะแม่ผมก็ว่า
0000ให้ผู้หญิงอุ้มไปทิ่มตั้งสองเที่ย
เออศูนย์ค่ะศูนย์เนี่ย มันยังลงสองกับอันนี้
บ่เคย บ่เคยเห็นไอ้หนุ่มเพิ่นศูนย์ปานนี้เที่ยครับอยู่ซี่ครับผมบ่ได้แท้มันพาเพิ่นมาบอกเลขโดนๆมาขลาดมาเที่ยหนึงก็เลยถือทั้งบนทั้งบนทั้งล่าง
อายุเพิ่นบอกเพิ่นก็บอก
แห่งว่ามันขึ้นอยู่กับบุญบารมีดีนั่นล่ะ เฮาก็บ่นั่น
ให้จนว่าเนาะ
เออ
ให้จนว่าก็บ่เอา
บัดนี้เฮ็ดจังไดโดนๆสิพ้อเที่ยหนึงว่าบัดมันสิพ้ออีกบ่ล่ะ บ่ผู้หนึงให้ถือกับผู้หนึงให้ถือใน 4-5คนนี่ ว่าปู่กวางติปู่กวางเป็นจังไดปู่กวางกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กูกวางอยู่สิละกินอยู่ซ้ำนี่ละบอกเลขก็บ่ถือสิบ่ให้กินแล้ว
เออสองงวดแล้วเว้ยปู่กวางนี่
เพิ่นว่าพ่ออันนั้น บอกมาหลายงวดแล้วเราว่าให้พ่อพักแน่เพิ่นว่า
เออ โอ้
เดี๋ยวพ่อพักแล้วเดี๋ยวพ่อสิให้ดอกเพิ่นว่า
อืม
ถ้าเงินไหนที่เพิ่นหมดหลายจะเอาเงินมาได้ซื้อ
อืม
นี่ว่าอีที่เพิ่นหมดหลายได้พ่อมันจะเอาเงินมาได้ซื้อก็เลยว่าเฮียงว่า
เออ
เออพ่อสิให้ดอกเย็นๆไว้เพิ่นว่า
อืม
พ่อ ให้หลายงวดแล้วสิพักประมาณ5 งวดนี่ละเพิ่นว่า
โอ้พักต้องหางวด
แล้วก็จังสิให้เออประมาณ5 งวดจังสิให้ต่อเพิ่นว่า
โอ้
โดนโพดว่าซั่นเฮียก็สิเมื่อบ้านแล้วเด้ก็เลยว่าสิ
เออ
เมื่อก็ให้อยู่บ้านตัวเพิ่นว่า
อืม
ใช่ให้อยู่บ้านตัวเพิ่นน่ะก็สิบ่ได้ว่าสิบ่ให้ล่ะเพิ่นว่า
อืม อืมโอ้ยพักตั้งหางวดคือพักโดนแต่ปูไหม
5 งวดว่าซั่นว่า
กำลังถ่าว่าปูสิ เว้ามาตัวใดกำลังสิไปซื้ออยู่นี่
ปู่สิให้เนาะปู่สิให้สองงวดเนาะ
เออ
โทรศัพท์ตัดแล้วเพิ่นไม่ไหว
เออเออบ่เป็นหยังเอาซ้ำนี่ล่ะซั่นนะ
ก็โทรมา
เอาก็ขอบคุณขอบคุณไม่ยังหลายครับ FC เนาะครับเนาะเลขน้องหนุ่มอายุ23ปี เข้าตรงๆแต่ว่าเฮาก็บ่คิดพ้อแล้วก็น้องหนุ่มอุ้มผู้หญิงไปโยนลงข้างล่าง ขึ้นมาก็โยนลงไปอีก2เทื่อ ศูนย์หลายศูนย์ให้ผู้หญิงคนนั้นว่าซั่นครับ FC ครับผมโอ้นี่ล่ะบุญวาสนาเนาะครับเนาะลูกชายเพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮาก็บ่ได้นำเพิ่นเป็นน้ำบุญอีหลีนั่นนะครับ FC ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ